สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับที่เรียนในรายวิชาโครงการ นะครับ ในวันนี้ก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ การจัดการเอกสารนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มเติมให้ นั่นก็คือเรื่องของการจัดหัวข้อย่อย และลำดับเลข ซึ่งในส่วนของการจัดหัวข้อย่อยและลำดับเลขนั้น ในรูปแบบเอกสารที่ให้ไปตั้งแต่บทที่1ถึง5แล้วก็ภาคผนวกบางส่วนนะครับ มันก็มีรูปแบบอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีบางบทที่จะต้องทำเพิ่มเติมอีก อย่างเช่น บทที่2ที่ยังไม่มีรูปแบบการจัดหัวข้อย่อยในแต่ละเรื่อง ที่นักเรียนนักศึกษาเพิ่มเติมมาเองนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ ในการที่จะจัดให้มันถูกต้อง ให้มันเป็นลำดับเป็นแท็บนะครับ โดยวิธีการจัดนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับ เคยนำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คือการ เยื้องเข้าไป1แท็บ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  เราจะไม่ใช้วิธีการเคาะนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า ลักษณะของการจัดหัวข้อย่อยและการลำดับเลขนั้น มันจะมีลักษณะยังไงนะครับ คนที่จัดทำเอกสารของกลุ่มนะครับ ก็พยายามดูไปด้วยนะครับ เวลาจัดเอกสารมันจะได้ทำอย่างถูกต้อง จะได้ไม่ต้องแก้ไขหลายรอบ เพราะในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานั้นก็พยายามจะให้เร่งชิ้นงาน เพื่อจะให้มีความคืบหน้าของตัวชิ้นงาน แล้วก็เอกสารก็จะทำได้อย่างสมบูรณ์แบบเองนะครับ นี้เป็นสูตรที่จะทำให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าใจในสิ่งที่ ตัวเองจะเขียนงานลงไปในเอกสาร ได้มากยิ่งขึ้น และเวลาที่โดนกรรมการถามนะครับ ก็จะสามารถอธิบายได้อย่างเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเลยนะครับ เราก็ตั้งค่าหน้ากระดาษอะไรให้มันเสร็จเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีนี้จะมีตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างแรกนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ ขยายใหญ่นิดหนึ่ง ชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดของ ตัวอย่างการจัดเอกสารที่มัน จะมีหัวข้อ ใหญ่ซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ขนาดก็จะเป็นขนาด 16 ตัวหนา อันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ตามแบบฟอร์มมันมีอยู่แล้ว ถ้าเป็นบทที่ 2 ก็จะเป็น 2.1 แล้วก็หัวข้อใหญ่นะครับ นี่เราก็ไปดูมานะครับ ตาม มันมีอยู่แล้วน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเป็นหัวข้อย่อย ที่มันต้องทำการแท็บเข้าไป1แท็บนั้น ต้องการทำการกดแท็บเข้าไป1แท็บหรือการเยื้อง1เยื้องนะครับ ก็ให้ทำการกดแท็บเข้าไปนะครับนี่ผมกดแท็บเอานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะได้เป็นหัวข้อย่อย1ระดับ ตัวเลขที่ใช้ในการ ลำดับก็จะเป็น ต่อจากตัวเลข2ชุดแรกนะครับ จะเป็นตัวเลขต่อจากหัวข้อใหญ่นะครับ ก็จะเป็น 1.1 นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นจุด1หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามันเป็นหัวข้อย่อยของหัวข้อย่อยซ้ายในลำดับที่1นะครับ บรรทัดที่3นี้ มันจะเป็นหัวข้อย่อยระดับที่2นะครับ ซึ่งมันจะต้องแท็บทั้งหมด2แท็บนะครับเราดูที่เคอร์เซอร์ของผมตรงนี้นะครับ ผมจะกลับไปแล้วผมกดแท็บกดแท็บเห็นไหมครับ มันจะเป็นการเยื้องเข้าไป2ระดับ หรือการกดที่ปุ่มแท็บ2ปุ่มนั่นเองนะครับ ฉะนั้นอันนี้น่าจะ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนี่การกดแท็บเข้าไป ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ตัวอย่างตัวนี้มันจะมีหัวข้อย่อยที่มันย่อยเข้าไปครับ ก็คือหัวข้อย่อย3ระดับนะครับ เวลาที่เราทำก็ต้องกดแท็บทั้งหมดกี่ครั้งครับนี่ดูจากตัวอย่างด้านบน เดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ดูนะครับแบบนี้ แบบนี้ ก็หมายความว่าไงครับหมายความว่าต้องกดแท็บทั้งหมด3ครั้งนะครับถึงจะได้ตัวเลขมา ทีนี้มาดูหัวข้อย่อย2ก่อนครับการใส่ตัวเลขก็จะต้องอ้างถึง3ตัวแรกของหัวข้อที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับก็จะเป็น 1.1.1 แบบนี้แล้วก็เป็นลำดับของหัวข้อย่อยของระดับที่2ก็คือเริ่มต้นที่1นะครับ หัวข้อย่อยระดับที่3นะครับที่อยู่ด้านในเนี่ย ตัวเลขข้างบนนะครับสูงสุดมันจะแค่3จุดหรือ4หลักเท่านั้นนะครับฉะนั้นถ้ามันเลย4หลักแบบนี้ไปแล้วก็ ให้เรามาใช้เป็น1แล้วตามด้วยวงเล็บนะครับ1ตามด้วยวงเล็บ ถ้ามีหัวข้อย่อยระดับ3ไปอีกก็จะเป็น2วงเล็บแบบนี้นะครับ ถ้ามีหัวข้อย่อยของหัวข้อย่อยระดับ3ไปอีกก็จะเป็น 2.1 วงเล็บ แบบนี้นะครับ มันก็จะย่อยไปในลักษณะแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เจอเนี่ย จะอยู่ประมาณ1วงเล็บ2วงเล็บก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับยกเว้นว่าข้อมูลของใครที่จัด ได้ละเอียด นะครับค้นหาข้อมูลมาแน่นก็เอามาใส่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ตัวอย่างของการจัดที่มันเป็นมีลักษณะหัวข้อ นี่หัวข้อจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาที่เราดูการจัดแบบนี้มันจะดูแบบดูยังไงว่าเป็นแท็บไม่แท็บเคาะไม่เคาะนะครับมันจะดูยาก นะครับแต่ถ้าเคาะเนี่ยบางทีผมดูผมก็รู้เลยครับเพราะเวลาปริ้นออกมาเนี่ยมันดูไม่เท่ากันเท่าไหร่แต่ถ้ากดแท็บนี่เท่ากันอยู่ นี่มันเวลาเราจัดเอกสารนะครับผมขอแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่ จะช่วยให้เราสามารถที่จะเข้าใจว่าเรากดแท็บหรือเรากดเคาะนะครับ ให้เราขึ้นไปที่ ตรงนี้ครับนี่ ดู cursor ใหญ่นะครับดูลูกศรใหญ่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายที่จะใช้สำหรับการช่วยให้เรารู้ว่าเราย่อหรือเราเคาะ หรือเราทำอะไรกับข้อความในบรรทัดนั้นนะครับ นั้นผมกดเลยนะครับกดหนึ่งครั้ง กลับมาดูที่เอกสารมันก็จะมีอะไรครับมันก็จะมีในส่วนของเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายกำกับอยู่ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจมันคือเครื่องมือที่จะช่วยสำหรับให้เราดูว่าเรากดแท็บทั้งหมดกี่ครั้ง อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ถ้าเราอยากให้มันหายเราก็มาที่เดิมครับ นี่มาที่เดิมของมันแล้วก็กดออก นะครับ กดใช้ งั้นลองใช้งานดูนะครับมันก็จะบอกได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นการเคาะก็จะเป็นจุดแบบนี้นะครับถ้าจุด2จุดหมายว่า2เคาะนะครับนี่จุด2จุด2เคาะ จุด2จุด2เคาะจุดเดียวก็เคาะเดียว ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นี่ที่มันมีลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับแปลว่ามีการแท็บครับมีการแท็บ มีการแท็บเกิดขึ้นเห็นไหมครับ อย่างตรงนี้ ก็มีการแท็บมีการแท็บแต่ว่าตรงนี้มันติดแท็บตัวอื่นอยู่นะครับก็ไม่เป็นไร เห็นไหมครับถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้มาช่วยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ โอเคเนาะตัวนี้น่าจะช่วยให้นักเรียนดูง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้นกว่าเดิมก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับผมถนัดใช้ตัวนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับแต่ว่า อันนี้ผมปิดไปก่อนเผื่อพวกเราไม่ถนัดนะครับมาดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2จะเป็นตัวอย่างที่ผมขอ enter นะให้เห็นเฉพาะมัน เป็นหัวข้อใหญ่เลยนะครับเป็นหัวข้อใหญ่เลยแล้วไม่มีหัวข้อย่อยอีก ไม่มีหัวข้อย่อยมันก็จะมีเฉพาะเนื้อหานะครับฉะนั้นให้เรากดแท็บ เข้ามา1แท็บแล้วก็พิมพ์เนื้อหาไปเลยนะครับนี่ตัวนี้มันเป็น1แท็บ เป็น1แท็บนะครับแล้วก็พิมพ์เนื้อหาไปเลยจนจบนะครับเนื้อหาทั้งหมดจะต้อง เนื้อหาบรรทัดที่2เป็นต้นไปก็ต้องมาชิดซ้ายนะครับฉะนั้นวิธีการดึงอะไรพวกผมสอนไปแล้วนะครับ ให้เราดูตามคลิปที่ผมสอนไป โอเคนะครับอันนี้ถ้ามีหัวข้อใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีเฉพาะเนื้อหาไม่มีหัวข้อย่อยก็พิมพ์ไปเลย นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับตัวต่อไป ตัวนี้ครับ ตัวนี้ นี่ผมมีตัวอย่างตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอลดขนาดหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่จะเป็นหัวข้อใหญ่ด้านซ้ายมือนะครับหัวข้อใหญ่ด้านซ้ายมือขนาด16หนานะครับ แล้วทีนี้ มันจะมีหัวข้อย่อย ระดับ1ก็จะเป็นอะไรครับ ตัวเลข2ชุดแรกนะครับก็จะเป็นอ้างถึงตัวนี้เลยครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็น 1.3 แล้วก็เติมจุดแล้วก็เติม1เข้ามา แล้วก็พิมพ์ส่วนของหัวข้อชื่อของหัวข้อนั้นนะครับไม่ต้องมาพิมพ์หัวข้อระดับ1ระดับ2อะไรพวกนี้นี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆแล้วทีนี้ถ้า ในหัวข้อย่อยระดับที่1มีเนื้อหาก็ใส่เนื้อหาเข้าไปเลยนะครับโดยจะต้องกดแท็บ จากฝั่งซ้ายกั้นซ้ายมาเท่าไหร่ครับมา2นะครับ1 2เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรายละเอียดที่อยู่ในหัวข้อตัวนี้นะครับ ตัวต่อมา อันนี้เป็นหัวข้อย่อยระดับ1นะครับเป็นลำดับที่2ก็จะเป็น 1.3.2 เห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์หัวข้อลงไปถ้ามีนะครับ ตัวอย่างตรงนี้ มันยังไม่มีรายละเอียดครับมันจะมีหัวข้อย่อยระดับ2นะครับก็จะต้องแท็บเข้ามากี่แท็บครับ1 2นะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นของหัวข้อ 1.3.2 ฉะนั้นเลขมันก็จะขึ้น 1.3.2 แล้วก็ต่อด้วย1นะครับ บริเวณ หัวข้อของมันก็พิมพ์ตามที่เรามีนะครับ อย่างตรงนี้มีหัวข้อย่อยระดับ2 2หัวข้อนะครับก็คือ 1.3.2.2 นะครับเห็นไหมครับ แล้วต่อมาใน 1.3.2.2 จะมีหัวข้อย่อยระดับ 3 ครับ จำที่ผมบอกได้ไหมครับเริ่มต้นนี่ถ้าหัวข้อมันมีตัวเลขมากกว่า4ตัวแล้ว เราไม่ต้องไปใส่ตัวที่5นะครับให้เราเปลี่ยนจาก ตัวเลข4ชุดมาเริ่มต้น1ใหม่แล้วก็ใส่วงเล็บปิดท้ายนะครับ ใส่วงเล็บปิดท้าย ขอไปครับ แบบนี้นะครับนี่ ถ้าหัวข้อย่อยระดับ3มีกี่หัวข้อก็เริ่มต้นที่1วงเล็บแล้วก็2วงเล็บ3วงเล็บ4วงเล็บไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ตามนี้นะครับนี่ตามนี้เลยนะ แล้วทีนี้ในหัวข้อย่อยระดับ3มีเนื้อหาก็ต้องแท็บเข้าไป1แท็บนะครับ1แท็บ ถ้านับจากซ้ายก็จะเป็นกี่แท็บครับ1 2 3 4 5 โอ้5แท็บนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับเวลาที่เรา จัดหัวข้อแล้วต้องไล่ให้ถูกว่าอันไหนเป็นหัวข้ออันไหนเป็นเนื้อหารายละเอียด ถ้าเป็นหัวข้อแล้วมีเนื้อหารายละเอียดก็ต้องย่อยเข้าไป ต้องย่อต้องเยื้องเข้าไปนะครับ1แท็บ และเวลาลำดับเลขอย่างที่ผมบอกนะครับเริ่มต้นที่2หลักขั้นด้วยจุด1มี3หลัก มี4หลักพอ4หลักเสร็จปั๊บก็จะเริ่มต้นที่วงเล็บนะครับ ฉะนั้นถ้าใครไปใส่ อะไรมาครับเป็นลบ เป็นลบเป็นจุดอะไรไม่เอานะครับผมให้แก้หมด หรืออยู่ดีๆมาหัวข้อใหญ่เลยนะครับนี่แบบนี้แล้วมาเป็น1วงเล็บแบบเนี้ย ไม่เอานะครับ หรือมาปั๊บเป็นขีดอะไรแบบนี้ที่เป็น ลำดับแบบสัญลักษณ์ไม่เอานะครับเราจะต้องจัดตามนี้ นะครับนี่คือรูปแบบที่ เราจะใช้งานกันนะครับตามนี้เลยนะครับนี่คือตัวอย่างของตัวที่มันมีเนื้อหาย่อยอยู่นะครับ มันจัดง่ายๆเราสังเกตนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือช่วยนะครับถ้าผมใช้ตัวนี้เข้ามาช่วยนี่ ตัวนี้ครับเป็นรูปตัวนี้นะครับกดปั๊บมันก็จะทำให้ผมดูง่ายขึ้นเห็นไหมครับ ผมจะรู้เลยว่าไหนแท็บอันไหนไม่แท็บอันไหนเคาะไม่เคาะนะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ เห็นชัดเจน เนี่ยครับ เห็นนะครับนี่ฉะนั้นเครื่องมือตัวนี้มันก็ช่วยเราได้นิดหนึ่งหรือ ช่วยได้เยอะก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ อย่างผมถนัดเวลาจัดเอกสารผมจะเปิดดูปั๊บผมจะรู้หมดเลยว่าอันไหน เป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของการจัดหัวข้อต่างๆนะครับซึ่ง มันจะมีอยู่ในบทที่1เอกสารบททุกบทมันมีอยู่นะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างบทที่1นะครับดูไปพร้อมๆกัน อันนี้เป็นไฟล์ PDF นะครับ ผมให้ดูนะ หัวข้อเท่าไหร่ครับนี่ อันนี้หัวข้อซ้ายใช่ไหมครับหัวข้อซ้าย หัวข้อซ้าย ลำดับที่ 1.1 นั้นไม่มีหัวข้อย่อยครับมีแต่เนื้อหาข้อความเลยก็ ไม่ต้องใส่เลขลำดับในหัวข้อย่อยก็พิมพ์เนื้อหาไปเลยครับนี่อันนี้เราทำมาบ่อยเราน่าจะรู้แล้วนะครับตัวนี้ ชัดเจนนะครับลงมา 1.2 วัตถุประสงค์ มันไม่มีรายละเอียดครับมันจะถูกแบ่งเป็นหัวข้อย่อยก็จะเป็น 1.2.1 แบบนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีเนื้อหานะครับมันจะเป็นหัวข้อ ก็กดเข้าไป1แท็บแล้วก็จะเห็นว่ามันมีเป็นหัวข้อกำกับแล้วก็ใส่รายละเอียดของหัวข้อนั้นไปนะครับ 1.3 1.3 สังเกตไหมครับ ว่าทำไมไม่มีในส่วนของ เลขกำกับนะครับผมจะบอกข้อสังเกตตรงนี้นิดหนึ่งว่า กรณีที่เนื้อหามันไม่มีหัวข้อ มากกว่าหนึ่ง เราไม่ต้องใส่เลขลำดับ ให้เราใส่ข้อความไปเลย เอาใหม่นะครับกรณีที่ เนื้อหา ของหัวข้อใหญ่ตัวนั้นมัน ไม่มีมากกว่า2ข้อ ยิ่งพูดยิ่งผิดครับขออภัยครับ ฟังใหม่นะครับ กรณีที่หัวข้อในหัวข้อย่อยในหัวข้อใหญ่ตัวนั้น มันมีแค่หนึ่งไม่ต้องใส่เลขลำดับให้ใส่ข้อความไปเลยอย่างเช่นสมมุติฐานเรามีข้อเดียว ไม่ต้องใส่เลข ให้ใส่เป็นข้อความแบบนี้ไปเลยนะครับ จบนะครับ เข้าใจนะครับฉะนั้นถ้าไปตรวจดูในบทที่2บทที่3บทที่4เจอก็เดี๋ยวค่อยมาปรับกันถ้าเห็นก็ปรับก่อน นะครับ โอเคนะ นี่ 1.4 มีหัวข้อย่อยระดับที่1นะครับก็แท็บเข้ามาแล้วก็พิมพ์หัวข้อ แล้วทีนี้มันจะมีหัวข้อย่อยระดับที่2ก็พิมพ์ เห็นไหมครับเลขลำดับ 1.4.1.1 เราจะเห็นว่ามันเป็นรูปแบบนี้นะครับตลอดเลยนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อย่อยระดับ1ของหัวข้อใหญ่นะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ และตรงนี้ครับตรงนี้ สังเกตนิดหนึ่ง ทำไมถึงไม่มีหัวข้อย่อยระดับ3ก็คือ1วงเล็บ2วงเล็บนะครับเพราะอะไรครับเพราะ มัน มีแค่หัวข้อเดียวก็ให้ถือว่าเป็นข้อความนะครับ กดแท็บจากตรงนี้มาแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับแต่ข้างล่างเห็นไหมครับข้างล่างมันจะถูกแบ่งเป็น2หัวข้อก็ใส่เลขลำดับแบบนี้ เนี่ยเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับนี่หัวข้อย่อยระดับ2ระดับ3ระยะเวลา มีแค่ข้อเดียวหรือมีแค่ย่อหน้าเดียวก็ไม่ต้องใส่1วงเล็บ2วงเล็บนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับตามนี้ ประโยชน์ นะครับ อันนี้ตัวอย่างประโยชน์นะครับ ไอ้สีแดงๆตรงนี้ไม่ต้องไปเอามานะครับ ไปลบมาด้วยนะครับ ใครที่ส่งผมแล้วมีมานี่ ไม่น่าให้อภัยนะครับ สีแดงๆลบออก มันมีหัวข้อทั้งหมด 3 หัวข้อใช่ไหมครับ ก็จัดเป็น 1.5.1.2.3 อันนี้ก็ มี 3 หัวข้อ ก็ใส่ตัวเลขกำกับแล้วก็ใส่อะไรครับ รายละเอียดมานะครับ นิยามศัพท์ถ้ามีอยู่หัวข้อเดียวนะครับ ตัดเลขข้อออก แล้วก็ใส่เหมือนกับพวก สมมุติฐานเลยก็คือไม่ต้องมีเลขกำกับ แต่อันนี้ผมเชื่อว่าสมมุติฐาน นิยามศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยมันน่าจะมีมากกว่า 2 ข้อก็ใส่ตามนี้มานะครับ นี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวอย่างให้เราดูย้ำคนที่จัดเอกสารนิดหนึ่งว่าเวลาลำดับกดย่อหน้ากดเยื้องใส่อะไรยังไงมันเป็น ไงนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของมันที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับ นั้นไฟล์ที่ให้ไปที่ดาวน์โหลดไปก็ ไป ดูด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นไฟล์ Word เนี่ยเราดาวน์โหลดไป ใช้กับเครื่องตัวเองเนี่ยรูปแบบมันอาจจะเพี้ยนก็ได้นะครับ เพราะว่า Word ที่ผมทำกับ Word ที่เราทำเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นลองเช็ครอบหนึ่งเพื่อความถูกต้องนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการจัด โอ้ลืมเปิดสไลด์นะครับ <laughs> โอ้โห เสียหายหลายแสนนะครับ ก็ลองกลับไปดูนะครับ ในส่วนของเอกสาร PDF นะครับ ที่ผมให้ดูนะ ตามนี้เลยครับ หรือถ้าในตัว stream สดตัวนี้มันดูยังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะมีคลิปอัพขึ้นไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ลืมเปิดหน้าในส่วนของ PDF ครับ ขออภัยด้วยนะครับ บางคนก็ฟังอยู่ตั้งนานทำไม อ้าวทำไมไม่มีนะครับ sorry นะครับ ลืมเปิดนะครับ จบแล้วครับ อธิบาย ทีนี้ <laughs> กลับไปที่ ตัวนี้ใหม่นะครับ